สวัสดีครับ คลิปนี้ครับจะมาเล่น combo ของกีวีกับเพชรแอปเปิลครับคู่นี้มี combo โบนัสด้วยนะครับ ก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิด แปดร้อย คะแนน ผัดที่สองที่ผมจะใช้จะเป็นคุกกี้แสงจันทร์นะครับ ก็คือเพชรแอปเปิลกับแสงจันทร์นะอย่างที่บอกไปครับ มันเพิ่งอัปเกรดความสามารถมาในเกาหลีนะครับ ก็จะมาเล่นนะครับในคลิปนี้ โดยจะใช้มัฟฟินกับกระป๋องเขียวสองชิ้นเพื่อเน้นให้กีวีอยู่ให้นานครับ เพราะว่าถ้ากีวีอยู่ได้นานนะระยะทางที่ได้จะได้เยอะนะครับ เพราะการขี่มอเตอร์ไซค์ของมันนั่นเองครับ อ้าว หมาเห่าทั้งนั้นนะครับ <laughs> ก็พยายาม เก็บถังเชื้อเพลิงนะครับ ถังเชื้อเพลิงที่ตอน มันลอยออกมาจากการขี่มอเตอร์ไซค์เอ้ย เห่าอีกแล้วครับ อ่าได้ตัวใหญ่แบบนี้สบายครับเนี่ย จะเก็บถังเชื้อเพลิงได้โดยไม่ต้องกระโดดครับ แต่ถ้าเราเจอลูกไฟนะ มันจะไม่โดนนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ก็คือเนี่ยไอ้แสงจันทร์นะครับ ที่แสงจันทร์ผมต้องเอามันเก็บขวดเลือด อ่า ในการวนรอบต่อไปให้ได้ครับ มาถึงวนรอบที่สองนะครับ ในดอบไอ้ในในด่านสุดท้ายนะครับ มันมันวนถึงอยู่แล้วแหละ เพราะว่ากีวีเนี่ยจะได้ระยะทางที่ไกลมากครับ มีพลังลดช้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเพชรแอปเปิลแล้วก็ได้มัฟฟินช่วยอีก หนึ่งร้อยสิบ หน่วยนะฮะ ก็พยายามอย่าพลาดถังเชื้อเพลิงแล้วกันครับ ถังเชื้อเพลิงมีผลมากกับระยะทาง เก็บแล้วมันพุ่งนะครับ อ้าว ไม่เป็นไรครับ พลาดหนึ่งถังก็ ก็เท่ากับพลาดสองถังครับ มันจะเก็บถังสุดท้ายไม่ได้ครับ โอเค สามสิบสองล้านคะแนนก็พอได้อยู่นะครับ ก็คือเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เราต้อง เน้นให้เก็บถังเชื้อเพลิงครับ เพราะว่าเวลาขี่มอเตอร์ไซค์จะได้คะแนนเยลลี่เพิ่มขึ้นทุกชนิดอีกตั้งพันคะแนนครับ แล้วก็คอมโบโบนัสไอเนี่ย เจ้าคู่นี้มันได้อีกแปดร้อยนะครับ ว้าว มันมากครับเวลาแว้นเนี่ยครับ พุ่งกระจายครับ อืม เฮปปิโนมาแต่หัววันเลยครับ ไม่รู้ว่าเซตนี้จะทำคะแนนได้เกิน สี่ร้อย ล้านหรือเปล่าครับ ก็มาชมกันนะครับผม ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องการวนเก็บขวดเลือดในสองรอบเนี่ย มันทำได้อยู่แล้วครับ มั่นใจครับ ดีมากครับ มาขี่มอเตอร์ไซค์ตรงดงคูดาวอย่างเงี้ยดีครับ โอ้ bonus time ครับผม ดีไปเลยครับ เมื่อกี้เราขี่มอเตอร์ไซค์หมดพอดีครับ ถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์ยังไม่หมดนะ มันจะเร็วมากครับ เราจะ control ไม่อยู่ครับ ทำให้พลาดถังเชื้อเพลิง ได้ง่ายๆเนี่ย นี้เราขี่เสร็จพอดีครับ แจ่มครับ ว้ามองไม่ทันเลยครับผม <laughs> อะไรก็ไม่รู้โคตรเร็วเลยครับเมื่อกี้ ตอนนี้จังหวะค่อนข้างดีครับ เก็บถังเชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่านะคะแนนค่อนข้างโอเคครับ ตาก่อนหน้านี้ผมเล่นคะแนนไม่ดีเท่านี้ครับ เก้าสิบสามล้านครับ จุดเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่โอเค เพราะว่าเหรียญทองเยอะครับ เมื่อได้ความเร็วแบบนั้นมันจะเก็บเหรียญทองได้ไม่หมดนะครับ ถ้าเราสปีดปกติจะเก็บได้เยอะกว่านี้ครับ เมื่อกี้ก็ขาดทุนไปหน่อย เอา ถ้าพลาดหนึ่งถังก็คือพลาดสองถังนั่นแหละครับ ไปแล้วครับหนึ่งถังครับ เมื่อกี้พลาดผูดาวไปเยอะไปหน่อยครับแหม ลืมเก็บ
อืมพากูดาวอีกแล้วครับ เจ๋งครับ อย่าลืมนะครับว่ามัฟฟินยังไม่ได้ฟื้นพลังให้ผมเลยเนี่ย โอ้ย ฟื้นพลังครั้งแรกครับ วนด่านแล้วครับ อะไรยังไงก็เก็บรอบสองได้แน่นอนครับ ผัดสองลงมานะครับ อ้าว โอ้โห ได้โบนัสหมีตอนจบนะครับ ดีมากครับ เพราะโบนัสหมีคะแนนจะเยอะกว่าโบนัสอื่นๆนะครับ มันมีหมีใหญ่เยอะนะครับ จอดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านครับผม มาดูแสงจันทร์กันนะครับ บินแบบนี้ได้พลังชีวิตด้วยครับ เมื่อกี้มีแหลกแฮะ แจ่มครับ โอ้โห ดีมากครับ มาบินตรงหญ้าพอดีครับ เยี่ยม จัดไปครับ อือหือ โอ้ยขาดตัวไอตัวเดียวครับ มาลุ้นกันครับ จะได้ขึ้นบนทานตอนจบหรือเปล่าครับ เยี่ยม ได้บินอีกทีหรือเปล่าครับ โอ้ยไม่ได้ครับ โอ้โห จบแล้วครับ ได้คะแนนเท่าไหร่ครับ ไม่ชนเลยครับ โอ้สี่ร้อยพอดีนะครับ โอ้โห เซตนี้ครับทำคะแนนได้เกินสี่ร้อยล้านนะครับ อือหือนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้วครับ แต่น่าเสียดายครับ ครั้งสุดท้ายครับ ไม่ได้บินเกรดมันจะเต็มอยู่แล้วเชียวครับ โอเค ก็ถือว่าพอใจครับ เพราะว่า ก็ถือว่า perfect เนี่ย เพราะไม่ชนเลยนั่นเอง ไม่ชนไม่เหวเลยครับ โอเค คลิปนี้ก็ ไว้มีเซตอะไรเด็ดๆอีกจะมาทำคลิปให้ชมกันอีกนะครับ แค่นี้นะ บ๊ายบายครับ